ชี้จุดตาย 9 จุดของจริงของปลอมแตกต่างกันอย่างไร รู้หรือไม่ครับผมกระเป๋า ใบไหนคือของจริงหรือของปลอม สวัสดีครับชาว Freitag Market นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว ชี้จุดเป็นจุดตายของ กระเป๋า FREITAG รุ่น HAWAII FIVE-O ว่าของจริงคือใบนี้นะครับ และของปลอมคือใบนี้มีจุดแตกต่างกันอย่างไร มีถึง 9 จุดเลยนะครับ อยากรู้ ห้ามกดข้ามเด็ดขาดนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ ท้ายคลิป มีของดีมาแจกด้วย จุดที่ 1 ของจริงนะครับ โลโก้จะวางของอยู่ตรง มุมขวา และมี ตะเข็บด้าย อยู่ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะครับผม ส่วนของปลอม จะวางอยู่เหนือตะเข็บนะครับผม และโลโก้ของปลอมใหญ่กว่าของจริงครับผม ดูกันให้ชัดๆนะฮะฝั่งซ้ายจะใหญ่กว่า ฝั่งขวานะครับผม อันนี้คือจุดที่1นะคะโลโก้และเรื่องโลโก้ความคมชัดของของปลอมก็จะมีความสีล้นความไม่เนียบของมันออกมาแต่ของจริงโลโก้จะเนียบสี ชัดตัว R ก็ชัดนะครับผมอันนี้คือจุดแรกครับผมจุดที่1โลโก้แตกต่างกัน ชี้เป็นจุดตายจุดที่2ของของปลอมและของจริง ของปลอมตัวล็อกตรงจุดตัวล็อกนะครับ จะไม่มีโลโก้อะไรเลย แต่ของจริงจะมีโลโก้ กลมๆแล้วก็มีเขียนว่า FREITAG นูนขึ้นมานะครับผม จับ texture แล้วฮะมีความ สวยงามความเนียนกว่ากันเยอะ นี่ฮะของปลอมตรงนี้จุดนี้ครับจุดที่2ครับผม จุดที่3นะครับความแตกต่างกันระหว่างของปลอมกับของจริง ของจริง ตรงตีนตุ๊กแกเนี่ยนะครับผม ตรงด้านล่างจะมีเป็นเส้นเรียวเล็กกว่า ตรงฝั่งตรงข้างๆสองฝั่งนะครับผม อันนี้นะฮะแตกต่างกันนะครับ ส่วนของปลอม จะเป็นตีนตุ๊กแกเท่ากันทั้งสองอันเลยครับผม นี่นะฮะ เนี่ยครับจุดที่3อันนี้จุดที่ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจน จุดที่4ต่อเนื่องจากจุดที่3นะครับผมพูดถึงเรื่องซิปนะครับผม ซิปนี่ก็มีข้อถกเถียงกันเหมือนหลายๆกันเหมือนกันนะครับผม สำหรับตัวอย่างที่ยกมาให้เนี่ยฮะสำหรับเป็นรุ่นฮาวายเนี่ยครับซิปของจริงนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่สำหรับรุ่นใหม่นะฮะ ส่วนของปลอมนะครับจะเป็นซิป YKK สีเงินธรรมดาทั่วๆไปนะครับผม นี่นะฮะ จุดที่4นะครับเรื่องซิปนะครับผมแตกต่างกันครับผมจุดที่5ความแตกต่างกันระหว่างของจริงและของปลอมนะครับผม ฝั่งซ้ายคือของปลอมฝั่งขวาคือของจริงนะครับผม ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ตรงปักฝั่งซ้ายเนี่ยฮะจะมีคำว่า FREITAG ของจริงนะครับจะมี FREITAG ของปลอมไม่มีนะครับผม และตรงคำว่า Freitag Lab AG นะฮะของจริงจะมีนะครับของปลอมไม่มี นะฮะ และด้านล่างสุดท้ายตรงมีเขียนคำว่า www.freitag.ch นะครับผมแต่ของปลอมไม่มีครับผม นี่นะฮะ ขนาดความยาวของแท็กนี้ครับเกือบเท่ากันนะฮะของจริงจะยาวกว่านิดนึงนะครับผมนี่นะฮะ จุดที่5ครับผม ตรงปลายผ้าติดกับสายเข็มขัดนะครับผม จุดที่6นะครับสำหรับเรื่องแท็กนะครับผม ถ้าเอาแท็กมาดูเรื่องของจริงของปลอมนะของ ปลอมนะครับก็จะไม่มีอะไรนะครับเป็น แท็กสีเขียวๆโล่งๆครับผมจะให้ดูมองไปที่ลึกๆนะครับเรื่องของโลโก้ตรงมุมขวาที่เป็นตัว F นะครับของปลอมจะเป็นบุ๋มนะครับของจริงจะเป็นนูนนะฮะ และตรงตัว ตะเข็บนี้นะครับผม ของจริงจะมีเป็นตัวเข้าไปข้างในด้วยแต่ของปลอมนะครับ เป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะครับผม เนี่ยเรื่องแท็กครับผม และมีคำว่า price นะครับผมของจริงมีคำว่า price และมีเหมือนเป็นจุดกลมๆตรงนี้ด้วยนะครับของจริง ถ้าเป็นโลเป็นแท็กของจริงนะฮะ เนี่ยครับแท็กสีเขียวนะครับแตกต่างกันจุดที่6นะครับผม จุดที่7นะครับผม ช่องกระเป๋าด้านในนะครับผมของปลอมด้านในนะฮะช่องกระเป๋าจะยาวจะมีความยาวกว่าของจริง ของจริงนะครับ มันจะลงไปลึกกว่าลงไปลึกประมาณ1ข้อนิ้วชี้นะฮะประมาณ1นิ้วชี้นะลงไปเนี่ยฮะ แต่ของจริงเนี่ยครับ ถ้านิ้วชี้วางลงไปนี่ ขึ้นมาเกือบจะติดตรงขอบนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะจุดสังเกตจุดที่7นะครับความแตกต่างกันของของจริงและของปลอม จุดที่8นะครับผมตรงขอบยางด้านหลังนะครับผมของปลอมนะฮะ จะไม่ชนกันนะครับผมฝั่งซ้ายคือของปลอม ของจริงนะครับจะมา ประสานกันจรดกันพอดีครับผมเห็นปะฮะ แตกต่างกันจุดที่8นะครับผมของจริงและของปลอม และเรื่องการเย็บตะเข็บของขอบยางของจริงก็จะละเอียดกว่าเยอะเลยครับผม จุดที่8จุดที่9ก็ขอพูดถึงภาพรวมของกระเป๋าของจริงและของปลอมนะครับ ของปลอมก็จะดูมีความเป็นใหม่ความเป็นแบบ งานไม่ค่อยเนียบมีความ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ทั้งตัวการตัดเย็บการตัวอะไรต่างๆด้วยทรงต่างๆนานานะฮะมีความไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ เนี่ยครับส่วนของจริงจะมีความเนียบความละเอียด ในงาน handmade ของ Freitag จริงๆฮะ มีความละเอียดกว่าเยอะเลยแล้วก็ที่สังเกตชัดๆเลยเรื่องผ้าใบส่วนใหญ่ผ้าใบ Freitag จะผ่านการใช้งานมีร่องรอยมีริ้วรอยมีอะไรต่างๆนานามาแต่เป็นผ้าใบของปลอมก็จะเป็นมีความใหม่ นิ่งเนียบสะอาดสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยฮะ ส่วนเรื่องของเข็มขัดที่ผมจะไม่เอามาพูดถึงในการดูของจริงของปลอมเพราะว่า สายเข็มขัดของ Freitag หลายๆใบ ก็จะมีความแตกต่างกัน เพราะว่าเป็นงานรีไซเคิล ลายของสายเข็มขัดบางอันก็ไม่เหมือนกับบางใบแตกต่างกันไปแล้วแต่นะฮะซึ่งก็ไม่อยากจะเอามาพูดถึงในการเปรียบเทียบกับของปลอม แต่ถ้าดูคร่าวๆก็คือของปลอมก็จะเป็นมีความบางกว่ามีอะไรแบบลักษณะนี้ฮะถ้าเป็นแบบของปลอมนะครับผมส่วนของจริงก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นหลากหลายอะไรที่จะมาเอามาใช้เป็นสาย รัดนี่นะครับผม รู้กันไปแล้วใช่ไหมครับว่าของจริงและของปลอมแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม ก็ในเนื้อโอกาสตอนนี้ Instagram ของเรานะครับผมมีผู้ติดตาม เกิน 100,000 คนแล้วนะฮะ ก็เราจะมีเสื้อ Freitag Market มาแจกนะครับผมเสื้อนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับผมเสื้อยืด Freitag Market นะครับผมแจกให้ฟรี นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้กระเป๋ารุ่น HAWAII five-O ของจริงนะฮะและส่งรูปมาทาง inbox ของเรานะครับในแฟนเพจส่งรูปมานะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ด้านใต้คลิปให้นะครับส่งรูปเข้ามานะครับถ้ารูปของเพื่อนๆได้รับการเอาไปโพสต์ใน Instagram ของเราที่มียอดผู้ติดตามเกิน 100,000 คน เพื่อนๆจะได้รับเสื้อ Freitag Market ไปเลยครับ1ตัวนะครับถ่ายรูป Freitag รุ่น HAWAII five-O สวยๆกันมาเยอะๆนะครับขอย้ำนะครับต้องเป็นของจริงเท่านั้นนะฮะถ่ายกันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็ส่งมาทาง inbox ให้เรานะครับผมฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับใน YouTube ก็กด Subscribe กดแจ้งเตือนไว้กันไว้นะครับผมส่วนใน Facebook ก็รบกวนช่วยกดแชร์ด้วยนะครับผมแชร์กันเยอะๆนะครับรบกวนขออนุญาตแชร์กันเยอะๆ
ตอนนี้เราก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมที่จะให้ได้ติดตามเช็คสินค้าพร้อมส่งกันได้นะครับ คือเว็บไซต์ของเรา freitagmarket.club นะครับ ย้ำอีกที freitagmarket.club club.club นะครับผมก็จะมีสินค้าพร้อมส่งสินค้า pre-order จาก Japan แล้วก็ดันส่งด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ เข้าไปกันเยอะๆ